จะบอกว่าละครเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยก็เพิ่งอวสานไป แต่ว่าในครั้งนี้นะพี่นิวเนี่ยจะมาทำให้ในเมือง brookhaven เนี่ยกลายเป็นเมืองของพรหมลิขิตนั่นเองอะมาดูกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง อันดับแรกเนี่ยเราก็ไปพิมพ์ search หาคำว่าไทยก่อนดีกว่านะคะ คือตอนนี้บอกก่อนนะว่าเราอยู่ใน Roblox Studio ซึ่งเป็นโปรแกรมสร้าง map ของทาง Roblox นั่นเองนะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นน้ำพุใช่ไหม แต่ว่าเราจะเอาสิ่งนี้ใส่เข้าไป อันดับแรกเนี่ยเราก็เอาเป็นบ้านทรงไทยออกมาเลยแบบนี้อ่าพอเราบ้านทรงไทยออกมาแล้ว เราก็ทำการปรับนะทุกคนนะ แล้วก็นี้เราจะเอาบ้านทรงไทยเนี่ยมาตั้งทับตรงน้ำพุใจกลางเมือง brookhaven ไปเลย บ่งบอกถึงความเป็นพรหมลิขิตหรือว่าบ่งบอกถึงความเป็นไทยๆ แล้วเราก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนี่อลังการขึ้นนะทุกคนนะ ก็เสมือนว่ามีน้ำพุอยู่ใจกลางบ้านเลย อันนี้ที่เห็นเนี่ยที่เป็นสีสีสีน้ำเงินสีเขียว สีแดง สีเขียวเนี่ยมันคือที่นอนนะทุกคนนะ เป็นที่นอนแบบไทยๆโบราณโบราณ ต่อไปเราก็จะมาทำรั้วแบบไทยๆกันนี่รั้วแบบน่ารักตะมุตะมิแบบไทยๆนะทุกคนนะเห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดเรามากดเล่นเนี่ยรับรองว่าดูสวยงามแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้ขอใส่เข้าไปก่อนแล้วกันนะ เอาแหละตอนนี้นะเราก็ทำรั้วสวยงามนี่ไว้รอบๆตรงนี้นะนี่ใจกลางเมือง brookhaven ก็จะกลายเป็นแบบไทยๆแบบนี้สวยงามมาก เอาแหละเดี๋ยวตอนนี้เราลองมากดเล่นกันดูนะนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะมาดูกันสมมุตินะเราขึ้นไปบนบ้านใช่ไหมนี่มันก็จะมีน้ำพุอยู่ใจกลางบ้านแบบนี้โอ้โหจะบอกว่าสวยงามทีเดียวนะแล้วเราเดินลงบันไดมาฟื้อแบบนี้โอ้โหรั้วสวยงามรั้วเอา <laughs> รั้วพังรั้วพังดู <laughs> เดี๋ยวแม่พุตานนี่แม่พุตานพังรั้วเหรอเนี่ยแล้วก็เดินมาตรงนี้อีกหน่อยนะคะก็จะเป็นการเล่นระนาดนะเตรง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 นะใส่เสียงเข้าไปเองนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาใน map Brookhaven ของจริงแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะลองมาแต่งเป็นแม่พุตานกันดู แต่ว่าตอนนี้ทรงผมพี่นิวมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองหาทรงผมที่เหมือนกับของแม่พุตานกันดีกว่านะ ก็มาดูกันว่าใน Brookhaven เนี่ยมีทรงไหนบ้างที่เหมือนของแม่พุตาน จะว่าไปทรงนี้ก็เหมือนนะ มาทรงนี้คือเหมือนเลยได้เลยนะคะนี่แล้วก็สีผมคล้ายๆกันด้วย เอาแหละจะบอกว่าในวันนี้นะคะภารกิจของเราเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับพรหมลิขิตแน่นอน เราจะมาตามหารักแท้หรือว่าพรหมลิขิตใน Brookhaven กัน โดยที่เราเนี่ยเป็นร่างแม่พุตาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เราจะถามคนใน map ว่าคุณเคยดูซีรีส์ไทยหรือว่าละครไทยหรือไม่ ถ้าเกิดเขาเคยดูเนี่ยก็แปลว่าเราเจอพรหมลิขิตแล้ว ส่วนมากเนี่ยใน Brookhaven เนี่ยจะมีชาวต่างชาติใช่ไหม อย่างเช่นบ้านหลังนี้เป็นต้น อุ๊ย เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ มาทำไมหน้าบ้านเนี่ย รู้จักแม่หญิงพุดตานไหมจ๊ะ จากเรื่องพรหมลิขิต รู้จักไหมจ๊ะ รู้จักไหมโอ้โห นายยิ้มฟันแฉ่งมาก ฟันนายน่ากลัวมาก แม่หญิงก็ทำการทักทาย เอฟ บี ไอ ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วคนที่เป็น เอฟ บี ไอ ก็ถามเราว่า เน่ เธอมาจากไหนเนี่ยฮะ เราก็เลยบอกเขาไปว่าเรามาจากพรหมลิขิต เป็นไง เขียนแบบว่าภาษาอังกฤษตรงตัวเลย พรหมลิขิต และเราก็มาเจอชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังทำการอะซ่อมรถอยู่ เขาจะเป็นพรหมลิขิตของเราหรือไม่ ให้นาย นายคือพรหมลิขิตของเราหรือเปล่า รู้สึกว่านายก็ขยันซ่อมรถเหลือเกินนะ ให้นายดูไปไง อ่ะ เมื่อกี้เอาค้อนออกมา ตัวนี้เอาประแจออกมา ดูซ่อมรถไม่สนใจแม่หญิงเลย ดู แม่หญิงก็ทำการทักทายไปแล้วกันนะ เอาเขาหันมาแล้ว พรหมลิขิตของฉันหรือเปล่านะ เอาว่าไง เธอคือใครเหรอ เขาถามว่าเราคือใคร แล้วก็เลยบอกไปว่าเราคือพุตาน พุตานไหนอะไม่รู้จักอะแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกกับคนนี้ไปว่า you are my destiny เธอคือพรหมลิขิตของฉัน แล้วเขาก็บอกว่า เค โอ เดี๋ยวนะ เค โอ นี่มันคือโอเคหรือเปล่าอะ <laughs> แล้วเขาก็ไปซ่อมรถต่อ เดี๋ยว นายคือ destiny ของเรานะ คือพรหมลิขิตของเรา อ้าว เดี๋ยวไปซ่อมรถต่อ <laughs> หรือเขาพิมพ์ว่า no เมื่อกี้นี้ แต่เขาพิมพ์ เค โอ มานะ แล้วคราวนี้แม่หญิงพุตานก็ยังไม่ลดละความพยายาม ก็บอกกับชายผู้นี้ไปว่า you are my destiny เธอคือพรหมลิขิตของฉัน ทำอะไรฮะ ไปซ่อมรถต่อ โอเค สรุปแล้วนายไม่น่าใช่พรหมลิขิตของเราแล้วแหละ เพราะว่านายไม่สนใจเราเลย <laughs> ติ๊งตองสวัสดีค่ะ แม่หญิงพุตานมาเยือนค่ะสวัสดีค่ะ รู้สึกว่ามีผู้หญิงอยู่ในบ้านแล้วก็มีลูกด้วยอ่าแล้วก็มีผู้ชายอยู่ในบ้านด้วย เอาสงสัยว่าเขาเป็นคู่แฟนกัน เพราะฉะนั้นไม่น่าใช่พรหมลิขิตของแม่หญิงพุตานแล้ว ขนาดเรากดกิ่งนะ เขายังไม่เปิดประตูเลย สงสัยว่าเขาเป็นคู่แฟนกัน โอเค แม่หญิงพุตานไปหาพรหมลิขิตที่อื่นดีกว่า ต่อไปเรามาหาพรหมลิขิตที่บ้านไร่บ้านสวนดีกว่านะ รู้สึกว่าปลูกข้าวโพดขายด้วย อ้าว เดี๋ยวเป็นชายหนุ่มอ่าชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา handsome What's up What's up รู้จักแม่หญิงพุตานบอ รู้จักบอจะอ้าวอยู่สองคนเหรอเนี่ย โอ้โห มีชายหนุ่มสองคนซะด้วย เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า กดกิ่งขนาดนี้เปิดประตูมาคุยกับแม่หญิงพุตานหน่อยได้หรือไม่ ให้นายเอามาคุยกันหน่อยได้ไหมจ๊ะ เปิดประตูหน่อยจ้า ไม่ปล้นบ้านหรอกนะ ออกมาคุยกันหน่อยนะ แล้วเขาก็ยืนอ้าปากหวอไปเลย ยังไงเนี่ย เอ้ย เปิดมาแล้ว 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 ว้าว เปิดมาแล้ว ถ้าเกิดเขาเปิดประตูแบบนี้ แปลว่าเขาคือพรหมลิขิตของเรา โอ๊ย โอเค สรุปว่าเราถูกแบนกำลังจะบอกเลยว่าชายผู้นั้นคือพรหมลิขิตของเรา แต่เขาได้แบนแม่หญิงพุตานไปเรียบร้อย <laughs> พรหมลิขิตแบบใด เธอเนาะเธอ เธอคือพรหมลิขิตของฉันหรือไม่ เบคอน เบคอน เอาเบคอนหันมาแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ เบคอนทำไมนาย เออเอาไปไหนล่ะ นายไม่ใช่เจ้าของเหรอเนี่ย เพราะว่านายใช้ที่นอนเข้าไปในบ้านเขา งั้นเราเข้าไปด้วยดิ โอเค เราเข้ามาได้แล้ว <laughs> นี่นายไม่ใช่เจ้าของแน่เลยเนี่ย เฮ้ยเบคอน ดูแล้วไม่น่าใช่พรหมลิขิตของเรา นี่นาย โอ้โห นี่นายกรีดตาเหรอเนี่ย <laughs> <laughs> นายใช้อายไลเนอร์กรีดตาเหรอเบคอนนายคือพรหมลิขิตของเราหรือเปล่านี่เลยเราก็พิมพ์บอกเบคอนไปว่า you are my destiny เบคอนนายคือพรหมลิขิตของเราหรือเปล่าเบคอน เหมือนเบคอนรังเกียจเราอะติ๊งตังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนั่นน่ะนั่นเธอมีขนนกหางนกยูงอยู่ข้างหลังเธอเหรอนั่นเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันได้นะจะบอกว่าเราชอบหางนกยูงที่แปะอยู่ด้านหลังเธอมากเลยอะแต่ดูเหมือนกับว่าเธอก็ไม่สนใจเจ้าหญิงพุดตานนะอุ๊ยแต่ว่าเธอออกมาข้างนอกบ้านโอ้จะบอกว่าเธอมีหางนกยูงอยู่ข้างหลังจริงด้วยโอ้โหอลังการงานสร้างสุดๆถ้าเกิดเราเข้าไปเธอจะแบนเราไหมเนี่ยอ่ะเข้ามาแล้วอ้าวแล้วใครเข้ามาอีกนะเดี๋ยวอย่าแบนนะรู้จักเจ้าฉัน <laughs> เรียบร้อยแม่หญิงพุดตานหน้าคว่ำเลยโอเคเลยทุกคนตั้งแต่เล่นมาแม่หญิงพุดตานยังไม่เจอพรหมลิขิตสักคนและแม่หญิงพุดตานก็มาหาพรหมลิขิตที่เออเออคนไทยเจอคนไทยใส่ชุดแบบนี้คนไทยแน่นอนให้นายเดี๋ยวนายเป็นเด็กช่างเหรอนายคือคนไทยใช่ไหมเราเห็นนายใส่ชุดเด็กช่างนะนายรู้จักแม่หญิงพุดตานหรือไม่นานๆทีเจอคนไทยว่าแต่นายจะปีนเขาไปไหนเนี่ยรอแม่หญิงด้วย รอแม่หญิงด้วยนี่ไงคนไทยนี่เอาไปไหนลูก <laughs> ดู ดูเหมือนจะไม่อยากคุยกับคนไทยด้วยกันนะเนี่ยนี่นายนายพาเราซ้อนมอไซค์มาน่ะนายมีใจหรือเปล่าอะฮะนายมีใจเอาไปไหนเลย <laughs> นายเดี๋ยวแล้วเราก็มาเจอบ้านหลังอะบ้านหลังนี้เป็นแมวเหรอเป็นแมวอ่ะไหนขอดูหน่อยซิโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> เจ้าของบ้านนี่คือหน้าแมวเลยนะแล้วก็ขายน้ำมะนาวอยู่หน้าบ้านและแม่หญิงพุดตานก็บอกไปว่า you are my destiny ดูนะว่าเจ้าแมวนี้จะเป็นพรหมลิขิตของเราหรือไม่ถึงแม้ว่าเขาจะหน้าแมวแต่เราก็รับได้แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าอะไรนะ ไม่ไม่ใช่ฉันไม่ใช่พรหมลิขิตของเธอ <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่ใช่พรหมลิขิตของเราแต่เราก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็บอกกับเขาไปอีกว่าเขาคือพรหมลิขิตของเราใช่ไหมนายคือพรหมลิขิตของเรานายอย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองเลยบอกมาแล้วเขาก็บอกว่าโอเคโอเคก็ได้ก็ได้งั้นเราก็ทำการส่งอมยิ้มให้กับเขาไปเอาไปเลยอ่ะแล้วเขาก็รับอมยิ้มไปกิน <laughs> เขาคือพรหมลิขิตของเราแล้วเราก็ได้พรหมลิขิตเป็นผู้ชายคนนี้หน้าแมวแล้วเขาก็บอกขอบคุณนะว่าแต่พรหมลิขิตคืออะไรอะในที่สุดเราก็เจอพรหมลิขิตของเราแล้วหลังจากเล่นมาประมาณหนึ่งชาติเราก็ได้พรหมลิขิตเป็นเอ่อเป็นคนหน้าแมวนะบอกเลยนะว่าภารกิจการเป็นแม่หญิงพุดตานนะจากเรื่องพรหมลิขิตนะสนุกมากทุกคนก็ลองมาแต่งกันได้นะเพราะว่าใน Roblox เนี่ยมันก็มีชุดไทยนะให้แต่งนะแล้วก็นี่เลยก็ลองมาแต่งกันดูบอกเลยนะคะว่าน่ารักแล้วก็เหมาะกับพรหมลิขิตมากๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆนี่นายนายคือพรหมลิขิตของเราหรือเปล่านะใครขออุ้มอ่ะนายขอละอุ้มเหรอเนี่ยโอ้โหแสดงว่าอ้าวเดี๋ยวนะปล่อยลงทำไมอ่ะอ๋อพอดีว่าฉันกดผิดนะ